ทำไมทหารบกกัมพูชาถึงพรางหน้าแบบนี้ และการพรางหน้าแบบนี้คืออะไร มีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ โดยจะเห็นได้เลยนะครับว่าทหารกัมพูชานั้นจะใช้กระทะที่ไหม้แล้วนะครับในการพรางหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งนี่คือการพรางหน้าสำหรับประเทศที่ยังไม่พัฒนาแล้วนั่นเองนะครับ เพราะถ้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างไทยเนี่ยนะครับเขาจะใช้สีพรางหน้าโดยเฉพาะนะครับ เรียกว่า Tactical Camouflage Oil นะครับ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าสามารถใช้กับใบหน้าของคนได้นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหน้านั่นเอง และสีพรางหน้าหรือฝุ่นพรางหน้าของทหารบกไทยนั้นสามารถดัดแปลงได้หลายสีนะครับ เช่น สีเขียว สีน้ำตาล สีดำ สามารถดัดแปลงได้ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศนะครับ ซึ่งทหารหลายเหล่าของไทยเราเนี่ยนะครับ จะมีตลับสีพรางหน้าแบบนี้ไว้ใช้นะครับ หรือเป็นฝุ่นพรางหน้า ซึ่งสามารถพรางหน้าได้ และเป็นมาตรฐานสากลที่อเมริกาเขาใช้กัน ซึ่งที่ไทยเราใช้จะมีลักษณะเป็นตลับแบบนี้ หรือเป็นแบบฝุ่นพรางหน้านะครับ ซึ่งของทหารกัมพูชานั้นจะใช้คราบจากกระทะนะครับ ก้นกระทะในการพรางแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นยุทธวิธีที่เหมาะสำหรับกองทัพที่ล้าหลังมากๆ